คือ RSV เนี่ยเป็นเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดการติดเชื้อในปอดเด็กอยู่แล้วนะคะ มันจะระบาดทุกปีเลยนะคะ ประมาณเดือนมิถุนายนค่ะ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกานะคะ เป็นหน้าการระบาดของ RSV นะคะ ดังนั้นเนี่ยปีนี้มาแน่นอน คือ RSV เนี่ยเป็นโรคที่เป็นแล้วเนี่ยมันไม่มียารักษาแบบว่าเป็นแบบฆ่ามันตรงจุดอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ อย่างสมมุติเราเป็นไข้หวัดใหญ่เป็นโควิดแล้วยังมียาต้านไวรัสของมันใช่ไหม แต่ตัว RSV เนี่ยคือมันไม่มีเลย ดังนั้นการป้องกันเนี่ยจึงสำคัญมาก 1 ก็คือวัคซีนนะคะ ซึ่งฉีดได้เฉพาะคนท้องนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ 2 ก็คือภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปนะคะ อันนี้แหละจะเป็นอันที่เราใช้ในเด็กเลยนะคะ การฉีดก็จะฉีดเหมือนคล้ายๆวัคซีนนะคะ แต่ตัวมันเองเนี่ยมันเป็นภูมิคุ้มกันเลยนะ ภูมิคุ้มกันหมายถึงว่าฉีดปุ๊บเด็กจะมีภูมิได้เลยนะคะ ไม่ต้องจำเป็นต้องไปสร้างใหม่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงฉีดได้ตั้งแต่แบบว่าอายุเป็นวันเลยนะคะ คนที่จะฉีดได้เนี่ยคือแนะนำว่าอายุต่ำกว่า 2 ปี ผลข้างเคียงของตัวนี้ค่อนข้างน้อยค่ะคุณแม่คะนะไม่ค่อยมีไข้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ ก็เหมือนกับการฉีดวัคซีนทั่วไปนะคะ ฉีดตรงบริเวณหน้าขาเนาะก็เริ่มฉีดได้ตั้งแต่ประมาณเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปค่ะนะคะ ฉีดครั้งหนึ่งภูมิจะอยู่ประมาณแค่ 5 เดือนนะคะ ไม่ได้อยู่ตลอดไป ดังนั้นเนี่ยควรจะฉีดในช่วงของต้นฤดูระบาดจะได้คุ้มครองไปจนถึงตลอดฤดูกาลค่ะ